สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับ คันคาย ชาแนล ครับพอกันคลิปสองพี่น้อง เราจะไปเบิ้งว่า ทีมงานคันคาย สิพามาหาอีหยัง ไปเบิ้งกันครับ นี่ครับ โอ้ทีมงาน ล่องมาลำน้ำครับพี่น้อง สิมาลุ่นเบิ้งว่าเขาจะมาหาอีหยัง เป็นห่วย ห่วยใหญ่ครับแต่น้ำมันบกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง
ดู ดูดูเธอท
เชฟกระทะปิวแบกอีหยังมาแล้วล่ะ แบกใส่พี่น้องดิ แบกอีหยังมาเขาสิว่าพี่บ้าเลย <laughs> แบกลำไผ่ลำบักใหญ่หนึ่ง <laughs> มาหาหยังนี่มึงนี่ เออ คลิปสองเก็บบักหอยครับ เก็บบักหอยจากข้าวเฮาก็สิกู้ด่างกลับครับ บักหอยหยัง
บอกไว้เอียงบุ
ว้าย คือบ่ฮู้
บอกไว้ไร
เป็นคลองน้ำไหลพี่น้อง นี่ครับ ยางได้ขึ้นตื้นครับพี่น้อง ไปเบิ่งทีมงาน งมบักหอยพี่น้อง ลงน้ำแล้วพี่น้อง ลงมาทายในน้ำโหลด อยากให้พี่น้องได้เบิ่งภาพ ว่าเพิ่น มาหางมหยัง งมบักหอยหยังชนิดแบบใดเดี๋ยวเราสิได้เบิ่งกันครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง นี่ครับน้ำคลองน้ำ ใส่ได้จักหน่วยไป โอ้โอ้น้ำเพียงคอแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บอกหอยหยัง
หัวอีหยังกูบ่รู้คือกัน
โอ้บอกหอยลายน้ำจืดครับบอกหอยลายคือเอิ้นบอกหอยลายตัวนี้ ใส่เชฟคือบ่ได้น้ำเขา
หน่วยที่สองแล้ว
แต่จะหอยตาย โอ้ได้เห็น
บ่มีติ
มันหนุ่มไปซองหลอกแล้วนี่ว่าเมียนบ่
นี่ครับเป็นคลองน้ำแบบนี้ครับพี่น้องโอ้ ผู้มุดกับมุด ยางคักพี่น้องเอ้ย แมนบ่ เดี๋ยวเอาขาหนีบเบิ่งก่อนแมนบ่น้อนี่ โอ้
ยอดเย้ยขนาด
ขี้หินพี่น้องบ่แมนซ้ำ <laughs> อ้ายได้ขี้หิน
อันนี้ยังว่าอยู่ประตูเนาะ อันนี้สองตัว เฮ็ดอีกสองหน่วยโอ้ยมาบักดวน
ใช่
เนี่ยได้แล้วหัวก็พ่อ
โอ้ เอามาเบิ่งดู ใกล้ๆโอ้ เนี่ยครับเชฟได้แล้วสองหน่วย
กูได้หลายแล้วใช้ถุงแห้งไว้เชื่อ พี่เขา
ได้หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้แม่นพักไส้หมด ยังอยู่เดี๋ยววนวน
นี่ครับ ทีมงาน งมหมกหอย อากาศกำลังพ่อ อยากเล่นน้ำ สดชื่นครับพี่น้อง ได้อีกแล้วครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆนี่ครับ หากันอีกครับ มาครับพี่น้องงมหอยน้ำกัน หอยลายน้ำจืด มันอยู่น้ำขี้ดินทรายครับ มันสิปักแบบฝังตัวอยู่ในขี้ดินทราย ต้องงมต้องจกขี้ดินทราย หาครับ จังสิพ่อมัน โอ้ย หายากเติบอยู่พี่น้อง
เดียวบ่โอ้ยพี่
โอ้มีแต่หอยอ้วนๆพี่น้อง มักหอยอ้วนๆนี่แหละครับ เอาไปพัด
เออ
นี่ครับ
พี่เห็นที่ผู้พี่พี่อยู่ หอยเน่าก็มีดีจังเบิ่งอยู่
ทั้งพูนกับพี่ พี่พี่อยู่พี่น้องเอ้ย เชฟกระทะปิว
โอ้เห็นบ่เห็นปากดินอยู่ไหม้
โอ ย
ใส่เบิ้ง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 
พูดเมีย
อ้าเชฟได้ลายเถอะวะ
แต่ยังว่าหมันยังไม่แรงเนาะ
เออหวานยังมือแรง
เดี๋ยวเชฟเบิ่งของข่อยได้เชฟ
พี่ทั้งพี่
เอา
ส้นเสืออุ่มอยู่ครับ
เชฟ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งหน่วยนี่ เปิดยางใหญ่เลยครับ
มีสิบบังหมอง
หอยกาบตัวนี้
ลงหมองทำมึงหัน เออถอยไปอีก
มันมันอยู่ด้วยกันอากลากเลย
เออหันละหันละ
ไปงมกันต่อพี่น้อง หอยเฮา โอ้ พี่น้อง
เออ
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
ไปกินก่อนก็เชียบกระทะนี่ละ
ก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปกู้ด่างกันต่อครับพี่น้อง
ก็ ใส่ดัง
สามสี่โมงแรงแล้วครับ กูด่างกลับแล้วพี่น้องเขาไปลุ้นน้ำกันว่า มันสิได้ จักโตครับ มีโตบ่ นั่น นั่นนั่น
โคตรวะ
เนี่ยพี่น้อง
โคตร
ถึกแล้วตัวหนึ่งปลดเลยปลดเลย
มาเมีย
มา มันมานพี่น้องมันมาน เชฟปลดใส่ถุงไปนำบกหอยโหลด
อืม
แล้วตัวหนึ่ง ไปลุ่นน้ำกันพี่น้อง มีอีกบ่ คือเงียบแท้โอ้นั่น โอ้ปากกาครับ ปากกาครับโอ้บักยางงามเลยพี่น้อง ตัวที่สอง เนี่ย เชฟใส่ถุงปั๊บ น้ำกันต่อพี่น้อง ว่ามันสิมีตัวที่สามตัวที่สี่ให้บ่ ยกสูงสูงเลย อ๋อ นั่นดี ฮ่าน่ะ
มันก็จริงๆก็บ่เห็นปาก
โอ้นี่ดิ
นี่ครับ
หน่อยเนาะ
ตัวที่สาม
บ่น้อยดอก
ดามสามนิ้วนี่ครับสามเกือบสี่นิ้ว อ่าตัวที่สาม มับใส่ถุง เนี่ยถึงอีกแล้วพี่น้อง มันมานครับมันมาน ปลาหยังเขาอื่นปลาหยังปลาเก่งบ่
ปลายังบ่รู้คือกัน
มั่งเลย
แต่แถวนี้เขาอื่นปลากระมังครับ ตัวที่สี่ผ่านไป
กูดังก็ต้องฝ่าเนาะ
เนื้อบ้านเนื้อ
เมียว่า
เตาเนี่ย
บ่ฝ่า
<laughs> บ่ฟ้าวปานใดแล้วกูดัง
โอ้ ไอ้ไอ้ครับเออมันตะเพียนไง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเออเออจับดิจับดิจับดิ เฮ
อ๋อ้
ยปลาตะเพียนพี่น้อง โอ้ สัมฟ้ามือสัมฟ้ามือเชฟครับ
ค่อยไปที่ละ
อืม เอาดีๆเอาดีๆ
ยินเสียง
เอาดีๆ
ได้ยินเสียงปัด การเนี้ยธรรมดาว่าเป็นหยัง
อืม ต้อง ซึกล้อเนี่ยเวลาใช้งานเลย
ได้ยินเสียงโบเน่หรอกว่าเสียงมันปัด อู้ยแก๊สจ่อพวกนั้น บ่เอาเกียร์ออกยากว่าหอด
<laughs> แกจังสิบ่ได้เอาเกล็ดออกยากครับพี่น้อง สู้พี่น้องแน่ดู นี่ครับ ใหญ่เติบอยู่ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ลุ้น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 
ปวดเนี่ย
กดเลย
ปวดไหม
โอ
หมดใหม่พื้น้ที่ โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวขาวๆนั่นดี
โอ้นี่
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
เออ
ปลากำลังใส่งามๆพี่น้อง
คนไฟของปวดเปล่านี่
ด่างหกเส้นเจ็ดเส้น
คือคนบีบคอกูเลยเดี๋ยวนี้ คอแดงเบิด ต้นยานะโอ้บ่แม่น
เหี้ยนะ
นี่ครับพี่น้อง มับเข้าให้ ผ่านไป
ตัวคิดใหม่
หกเจ็ดตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่โอ้นั่น
เออนี่ ดึงไปใส่ใหม่
อีกตัวหนึ่ง
มันดึงเขาใหม่ เดี๋ยวคนใหม่ก่อน
มันยังดึง
ฮะ
มันยังดึง
ปลาครับปลาอย่าตื่น
<laughs>
โอ้ย
ว่านครับ อีกตัวหนึ่ง ปลามีแต่แนวเดียวครับ กลางลายครับปลานี่ฝักลาบอย่างเดียวครับ
เอ้ย กินกินก็แซ่บอยู่
เออปิ้งกระแซบปิ้งอะนะ
มันดีขนาดเนาะ
ผู้ใดบ่กินก็กินเองดอก
<laughs> โอ้มานครับมื้อนี้มาน
มากับสมหวังบ่ต้องห่วง
เออ
เก็บกระทะปิว
<laughs>
สมหวังกับใส่ดังก็คุ้ยมาเลย
กล้วยติดด่างสมหวังไว้
<laughs> สองโต มีแต่กล้วยที่ตำด่างมัน
ว่าจะไปหาว่าไอ้คน
<laughs> ก็ไอ้ดีเนาะใส่ด่างก็กล้วยตำเอา
ปลาบ่ถือกันตัวดิ
เออ
ติดควายที่พ่อแม่กันเอ้ย
นี่ครับ
ครับ
มับเข้าให้ พี่น้อง ตามไปหาเพิ่นบ่ได้หรอกเพิ่นมุดอยู่ <laughs> กล้องจมลงไปโอ้ย แม่บ้านให้อีกแล้ว
ครับ ของแท้ กระหน่ำออก
ติดอยู่บ่
โอ้
อ้าวใช่ว่าติด
ดี
โอ้นี่ดี
ดึงมองอยู่ไหม
ขาวจูนพูนอยู่เอาเชฟ จัดการแท่น ชีเปลือย <laughs> ชีเปลือยมุดน้ำอยู่
อืม
ไปแล้ว มานเติบอยู่พี่น้อง มุดแล้วพี่น้อง ด่างติดแล้วครับน้ำเลิก ต้องมุดอย่างเดียวครับ พามือฉมัง มามุดอย่างเดียวครับ
กระดาษปลา นั่นดี
อ่านขาวจูนพูนครับ
เฮ้ยปลามดึงเข้าไปแล้ว
ปลาดึงเข้าไปเพิ่นว่า โอ้หมานแท้มื้อนี้ คือหมานแท้เชฟกระทะปิวเนี่ย
อืมธรรมดา
บอกสองปากนั่นคือ ไม่บ่อยากสิเว้า
อืมไม่ได้ใส่หรอก
ย้อนทีมลงบวกซื่อๆติ
หมานควายอยู่ดิ
<laughs>
ควายหน่อยติดอยู่เด้
ถือถือแต่ปลาก็สนตะพายมา
มับเข้าให้ครับ
โอ้หนึ่งมุดอีกแล้ว
กู้น้ำ ปลดน้ำครับ
โอ้เขาบ่น่าปวด
จึงคอยบ่ได้ไปปลดข้างเทิงครับ มีอยู่สามปากครับนี่จะไปกู้อีก สองปากสามปากครับ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว แหวก
ห่วยว่าแต่สิมุดแล้วสิบ่ขึ้น มันได้งมหากันอีกซั่นเด้ มันไปถือ ไอ้เถิบหินอยู่มังหันแล้ว
เสื้อพีชไม่เงาจานบุญ
เถิบหิน
เสื้อใบมันอยู่ที่โขก
นั่นสองสอง รอบนี้สอง
โอ้ ไปเด้อนี่
ใช้เชฟอืม
ยกสูงๆเด้อเพิ่มใหม่ ตัวหนึ่ง
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง โอ้มีแต่ปลาแนวเดียวเลยครับ สองติดติดกันเลยพี่น้อง ได้กับข่าวแรงแล้วพี่น้อง จุดปากแล้วพี่น้อง ได้ได้ได้รุ่นแต่ปากนี่นะครับ ย่างทายให้เบิงแต่ว่าปากอื่นน้ำเลิกครับ ไปบ่ได้ไปทายให้บ่ได้ มันต้องขี่แกลลอน บ่ให้มันจมแล้วก็ กู่เอาครับ
นี่มันเคลียร์ยอด เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
มันจะขาด สิลายให้เจ้า
นี่ครับ ปากสองปากสาม ไอ้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ปากที่สอง นี่ครับ นี่อันนี้ปากที่สาม ได้สามตัวปลาตองสองตัว ปลาเก่งตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเน้น ปากนี่ครับ
โอ้ยของพระเอกครับ เออใหญ่แห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็
ไอ้ที่เป็นโต๊ะโกงหรอวะ
พอซ้ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เมีย เมียจนหอบ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำกับทีมงานคันคาย ชาแนลสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
จังจะไปใบ